ใช่ไหมน่ะ
แล้วมึงคิดว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นอะไรไปนอกจากที่มึงพูดเนี่ย
อ่ะร้องเพลงอะไรคะ
ลำไยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
รู้สึก
มิวสิก
จำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
อาจารย์
ที่เธอเล็กฉันลำไยเก็บเอาไว้ในใจเลยมา ชื่อดีก็มีต้องไป
เดี๋ยว
ใจ
เขาข้ามมุกไปแล้ว
ยังห่วงสวยอยู่นั่นน่ะ คันโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคิ้วคิ้วคิ้วคนคิ้วร่วง โอ้ย
เขาข้ามมุกไปแล้วเขาไปถึงมุกร้องเพลงแล้วชิบหาย
ยังห่วงสวย
ยังอยู่ยังห่วงเสริมจมูกอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็ยังทำท้องป่องอยู่นั่นแหละ
ทำพ่อทำป่องเอง
อีดอกถ้าหุ่นดีมันกูอีดอกนะแอคตาย
อีเหี้ยเป็นผู้หญิงเขาว่ามึงท้องเลยนะน่ะ อ้าวยังจำ
จำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเอง
ยังจำไม่เคยลืมเลือนชาคอยเตือนละตัวเองเอาไว้ชาเธอเรียกฉันลำใหญ่ชาเก็บเอาไว้ในใจเลยมาชาอ้าว
ยังจำไม่เคยลืมเลยจ้าคอยเตือนตัวเองเอาไว้จ้าที่เธอเรียกฉันลำใหญ่จ้าเก็บเอาไว้ในใจ จ้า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 
อุ้ย
อาม่าถอดหมวกอะ
อาม่าถอดหมวก
เอามาเก็บบวกเอาเรือรับรางวัลก่อนใครให้คะ อะ โต๊ะ88ขอบคุณมากค่ะโต๊ะ88
กูเล่นกันแทบเป็นแทบตายไม่ได้เฮียอะไรเลย ออกมาพูดสองคำล่อมาไหลพวงหนึ่ง
เก็บไว้ให้เดี๋ยวลุงลงเก็บไว้ให้นะคะ โอเคอ้าวชัด
ยังจำไม่เคยลืมเลยจ้าคอยเตือนตัวเองเอาไว้จ้าที่เธอเล็กฉันลำใหญ่จ้าเก็บเอาไว้ใจเลยมาจ้าชื่อดีเขาไม่ต้องไปจ้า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 
สามชาติ
บูโดกันดีกว่าทำไมโลกนี้ถึงมีแต่ปัญหา
หนูบอกแล้วไม่ให้ร้องว่า หนูบอกแล้วไม่ให้ร้องว่าเวทีกำลังจะร้องอีก
อะไรนะ
อันนั้นเดือด
แต่ตอนหนูบ้านหนูร้องเป็นแต่ตอนมาทำงานหนูร้องไม่เป็น
อ๋อลืม
ไม่เอาร้องบูโดกันทำไมโลกนี้
ลืมหนูลืมแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังร้องให้ฟังเลย
ไม่เมื่อกี้หนูร้อง
เฮ้ย
มึงก็ไปอยู่ข้างหน้าเวที
ไม่เมื่อกี้
โอ้ย ไอ้ห่าคนไม่ได้ก็ยังจะเซาซีร้องไห้แม่ง
มึงเนี่ยอะไรกันหลานกูเนี่ย
ไม่ได้ก็ไม่ต้องลองลูกโอ้
โอเคโอเคโอเค
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรเราถามชื่อดีกว่า
โอ้ย
อ้าวจบข่าว
กูบอกแล้วคบเด็กสร้างบ้าน
โอเคโอเคขอลง
อันนี้ว่าดำรงดีกว่าดำรงได้แน่
ดำรงก็ได้ดำรงก็ได้ขอโทษขอโทษ
แกล้งร้องในมุก
หนูร้องแล้วเลยหนูเยียทำไมอ่ะ
เอาไปอะไรนะ
หนูร้องแล้วหนูร้องแล้วหนูร้องหนูดูแล้วหนูร้องเลยหนูเยียทำไมอ่ะ
อุ้ย
หนูร้อง
อะไร อะไร
หาตังค์ให้ร้องดิ
หาตังค์ให้100สิ
โอ้ ไอ้เฮียแม่งดึงเชง
อ๋อดึงราคา มันดึงราคา โอเคโอเคอ่ะงั้นไม่เอาบุรการไม่ร้องแล้วบุรการไม่ร้องแล้วเอาเพลงไอ้นี่ดีกว่าเพลงอะไรดี ดำรงวงทองดีกว่า รวยมันทักษิณ
ได้แน่ๆ
โอเค
มาละมาละ
มาแล้วลงมาก่อน
เฮ้ยร้องหนักกว่าเก่าอีกนะ
ของเราเป็นลี
โอเคเดี๋ยวรับเลยใครให้ครับ ขอบคุณมาก
เอาร้องดี
อะไรนะอะไรนะ
เอาร้องดี
เอาอีก100สิ
เฮ้ยกูว่าแม่งมีแผนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเอาอีก100แล้วเดี๋ยวเด็กจะได้เงียบไงจะได้
ทำการแสดงต่อนะ
จะได้แสดงต่ออีก100ก็แสดงต่อเลยนะ
อีกร้อยพอเลยนะ
โอเคเอามาอีก100 ป้า
ทำไมไม่แสดง
200แล้ว
อีกร้อย เอาให้ครบดิ
ครบเท่าไหร่
พันหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
เอาให้ครบ1,000ไง เอาครบ1,000แล้วเงียบนะโอเคเอาถือไว้ก่อน
เดี๋ยวก็ร้องอีก
ครบ1,000อะแล้วก็เงียบนะ
ไม่ต้องให้ตังค์หรอกเงียบเงียบแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบไม่ได้
อีแม็กเกือบไปเลยคุณคว้าไม่ทันอีแม็กไปเลยนั่นน่ะ
แม่งกูเกือบไม่ได้ซะแล้วมั้ยล่ะเอาเก็บไว้ก่อน
อ๋อเก็บไว้ดำรงเก็บไว้ให้ ดำรงรวยมันทักษิณ
เงียบแล้วแต่ร้องไม่ได้
ร้องอะไรไม่ได้
อุ้ย
ร้องเพลงอ่ะ
ดำรงร้องได้ไหม
ได้
ได้แต่ว่าร้องไม่ได้
อ๋ออารมณ์ยังไม่มา
อ๋อ
อ๋อเด็กมันยังไม่มีอารมณ์เดี๋ยวปลุกอารมณ์มันก่อน อารมณ์
เอาเข้าไปโอเค
ปลุกอารมณ์ก่อนไปไม่ได้
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา
เอาแต่ลูกนะ เอาแต่ลูกเหลืออีก10 นาทีดึงหน่อยลูก เดี๋ยว10 นาทีเราก็ได้ตังค์กันแล้วดึงหน่อยลูก นะ พวกหนู
นี่เดี๋ยวกันเล่นมุกดีกว่าเล่นมุกกับเธอดีกว่าโอ้ยชื่ออะไรวะหล่อน ชื่ออะไร
ลูกเกด
โอ้ยวิญญาณ
ลูกเกดหรือลูกกอกยะ เมื่อคืนเป็นไงวะเมื่อคืนเนี้ย
ได้นอนกับตำรวจ
ว้าวเมื่อคืนเป็นยังไงนะ
ได้นอนกับตำรวจ
ได้นอนกับตำรวจมีความสุขไหมวะ
นอนในห้องขังตำรวจมาเฝ้า
เฮ้ยวิญญาณเริ่มเข้าร่างแล้ว
เริ่มมาแล้วอย่างนี้ดำรงได้แล้วดำรง ดำรง
ลำลงเหรอ
เออ
รวยเหมือนตะกินแต่ชื่อเครื่องบินอะไรพล ขับเพียง
โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยใครไปเหยียบสาย
เอาใหม่เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
สะดุดเลย
1 2 3
รวยเหมือนตะกินแต่ชื่อเครื่องบินอะไรพล
อะไรพ้น
ขับไปจนจอดบูดีไหม ตะกินบอกอย่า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 มันอันตราย ฉันเลยขับไปจอดหน้าบันไดบ้านวีลาดิน
เออ
น้องผู้ชาย คุยเขา
ชื่ออะไรจ๊ะอ้วน
วิญญาณมาแล้วเว้ย
หล่อจังเลยรู้ตัวไหม อยากเป็นกระเทยเด็กไหม
มึงเป็นคนเดียวเลยกระเทยเด็กอะ
สภาพอีอ้วนเป็นรูตูดอับปางตายเลย
เบิร์ดธงชัยแม็กกินไต ฝนที่ตก
ฝนที่ตกจุดทางนู้น หนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยิน เรื่องราว
เฮ้ย
เธอลำบากอะไรไหม เธอพอไปหรือเปล่า อย่าลืมมาลงวันให้นะครับ
ยังจะห่วงรางวัล
ที่
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง พ่ออย่าลืมเอารางวัลมาให้นะครับ
แปลงเนื้อเขาซะแล้ว
เอาดนตรีมา
โอ้ โอ้
อันนี้ก็ โบลักสีดำ
โอ้ยเอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวแล้วเวลาเราแสดงตลกทุกคืนเนี่ยน้องพีได้รางวัลเนี่ยน้องพีเอาตังค์ไปไหนครับ
เอาไปรักษาแม่
น่าสงสารนะเด็กกลัวขนาดนี้ยังรู้จักกตัญญูเอาเงินไปรักษาแม่แม่เป็นอะไร
กระสือ
แม่มึงกินยาไม่รั่วหล่นหมดเหรอวะเนี่ย เอาแล้วเอาเงินไปซื้ออะไรคะ
ซื้อขี้แม่กิน
ไม่ต้องไปซื้อก็ได้มั้ง
ขอชาวคณะกันเยอะ
เดี๋ยวกูกำลังจะมาแล้วเนี่ย
เออแล้วสะใจว่ะ
เป็นไงเจ๊ ขำมากใช่ไหม เอามาร้อนต้องเงียบเลย
อุ้ย โตไม่น่าขำเลย
เฮ้ยกูว่ามึงเดือดร้อนเงินมากเกินไปแล้วนะเนี่ย อ๋อใกล้จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
ทำไมอ่ะ
อีก 2-3 ปีแหละ
อุ้ยใน2-3
โอ้หลานรัก
ปี
รักตายแล้ว
อ่ะโบลักสีดำ
แม่เอ้ย
สังเกตหน้าสังเกตหน้า บางท่านถามเอ๊ะ อันนี้เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงทำไมให้มันมาเต้นอย่างนี้ คือไม่ใช่เด็กผู้หญิงเราเป็นเด็กผู้ชาย อ่ะ
ตี ตี ดึงดึงดึงเนี่ยมันหย่อน
เป็นยังไงบ้าง
รักใคร
มึงเลี่ยงๆหน่อยก็ได้
อ่ะมา
โอ้ยชุด
ต่อไปมาโชว์ตรงนี้
อุ้ย
สุดมากไหม
เฮีย
สุดมากไหมคะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
สุดมากไหมคะน้องพี
และไอ้สัตว์ สุดมากไหม
สุดมากไหมคะ ทรายมาหาน่ะทรายอยากจะสุดๆด้วย มานี่สิคะ
ตัวอะไรอ่ะ
อีทรายอีเหี้ยเมื่อกี้มันก็ร้องอยู่นะ
จะทำไมอ่ะ
มึงมาทำไมเนี่ย
ก็มาหาน้องพีไง
มึงมาหาทำไม
ใส่แล้วน้องพี
แต่น้องพีเกลียดมัน
พี่เกลียดมึง
มานี่แล้วสุดๆอ่ะสิคะ สุดๆไปเลย
คนอย่างมึงไม่เจริญหรอก
เออได้แต่มันนั่นแหละ
ทรายผิดตรงไหนทรายถึงไม่เจริญอ่ะมานี่นี่หอมหน่อยเร็ว
เจริญยากใจ
ทำไมอ่ะ
เหมือนจะมึงไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ ก็ใส่แล้วน้องพีอ่ะมานี่แล้ว หอมนิดเดียว
อุ้ยอุ้ย
เอ๊ะอย่าว่าแต่น้องพีเลยหลานจะกลัวเลย
ผู้ใหญ่ก็กลัวด้วย ร้องอีกรายแล้ว
เนี่ยหลานร้องเลยไหมเนี่ย
อีโดน
ไม่หรอก อย่าว่าแต่น้องพีเลยมันก็ธรรมชาติของมันหน้าอย่างมือเด็กก็สมควรกลัวอีห่า
จะมากลัวใส่เรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้กัปตันลากอีสายไปกระทืบดิเร็ว อีห่า ไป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 แล้วไม่ไปแล้วไม่ต้องสนใจมันหรอก
เอา
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่ละ ไม่ไง
มันไปแล้วอีสายไปเลยนะไม่ต้องมาเลยนะ
ตามมันเอารถขยะมาเก็บมันเลย
ให้ใครไปติดต่อรถขยะมาเก็บอีสายหน่อยวะ อ้าวโบลักสีดำ
อะไร
อะไร
ลอง เอารถถังมาเหยียบมันเลย
โอ้โห
เอารถถังมาเหยียบไปเลยโบลักสีดำ
โอ้ยเด้งไม่ออกแล้ว
ไม่ต้องกลัวมันไปแล้ว อีทรายมึงไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อีเหี้ย
เสียงลั่นเลยบอกว่าใช่
ใช่แล้วมึงจะตะโกนหาแม่มึงเหรอใช่มึงก็เงียบๆไว้สิอีดอกเอ้ย
ก็ใส่รับรู้ว่าใส่กำลังจะไป
มันไปแล้วมันไปแล้วไม่ต้องไปสนใจมันไปแล้วฮะ
ถามมาสิว่ามันมีร้อยไหม
อีทรายมีร้อยไหม
นี่มึงเดือดร้อนมากขนาดนั้นเลย
นี่มันคู่กรณีกับมึงมึงยังไปขอตังค์มันอีกเหรอ
ใส่ไม่เข้าใจกลัวภาษาอะไรขอตังค์ร้อย
ทำหน้าไม่ต้องสนใจทำหน้าล้อเลียนเลยแต่จะไม่ตอบโต้เพราะคุณแม่ขอร้องอ่ะ ทำสายจะไม่ตอบโต้ก่อน
เดี๋ยวลุงกันไว้ให้แม่มันเข้ามา
ไม่เอาลงเลยดิ
สายจะไม่ตอบโต้ก่อน
ไม่เอา
นิดเดียวนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวลงเลย
อีเหี้ยเอ้ยหลานกูไม่เล่นเลยไหมอีดอกเฮ้ยเดี๋ยวกูจับอีสายกระทืบแม่งเลย มันไปแล้วเงียบแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วอีสายมึงไปแล้วเหรอ
ใช่
สัตว์แล้วเสียงมายังไงอ่ะ
แล้วมึงจะตะโกนหาพ่อมึงเหรอ
ก็ตะโกนให้น้องพีทราบไงว่าสายรักน้องพี ขอหอมหน่อยได้ไหม
ลงมามันร้อนลวกมาเลย
ขออะไรนะขออะไรนะ
ขอหอมหน่อย
หอมตีนก็เถอะ
อุ้ย สุดๆแล้ว
น้องพีคำนี้ค่อนข้างจะแรงอ่ะ
อีดอกรับไม่ได้เหรอ
รับไม่ได้ อย่าว่าจะตีนเลยของ่ามตีนเลยดีกว่า
ทำหน้าล้อเลียนมันเลย
ทำหน้าล้อเลียนเลยทำหน้าล้อเลียน
ทำหน้า
เอาอ่ะ
อ่ะโบลักสีดำ
ไอ้เหี้ยโชกตาย
อ่ะทำก่อนแล้วจบแล้วทำก่อนแล้วจบเลยเอาก่อนโบลัก
ลงเลย
อีเหี้ย สัตว์ ยังมาโผล่ตรงนี้อีกนะอีห่า
ได้เวลายังอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวกูได้เวลาแล้วมึงไปก่อน อีห่านี่ทำใส่ทำท่าเต้นแล้วจบเลยเลิกเลย
เลิกแล้วไปส่งน้องพีด้วยนะ
ให้ใครไปส่ง
ใช่อ่ะ
อุ้ย
พี่สายเลิกไปส่งน้องพีด้วยชิบหาย
อ้าวและขากลับใครจะมาส่งพี่ชายอ่ะ
วันนี้ก็เป็นหลายๆม้วนที่เราอัดวิดีโอกันนะฮะคราวนี้ก็ คือน้องพีกับ น้องทรายเนี่ยเป็นจริงๆแล้วก็
ไม่เบื่อไม่เมากัน
เฮียยังจะเอาไม้มาคืนอีก
เดี๋ยวกูลงไปเอาเองเฮีย
ยังจะเสนอ
แม่งเอามายื่น
ยังจะเสนอหน้า
เป็นไม้เบื่อไม้เงากันแต่จริงๆมันกลับบ้านด้วยกันนะนอนด้วยกันนั่นแหละ
บ้านอยู่ติดกัน
เป็นการแบบการแสดงนะ
อ๋อนี่เขาเล่นการแสดง
กลัวแบบการแสดง
สร้างภาพ
ซักภาพ
แต่จริงแล้วก็รักกัน
รักกัน
ครับก็เป็นม้วนที่
เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกัน
ม้วนแรกที่เราจะมาได้มาอัดกันกับที่นี่นะแล้วที่กรุงธนคอมเพล็กซ์เราก็มาเป็นครั้งแรกนะฮะก็ดีใจนะครับได้มาคาเฟ่ใหญ่ๆอย่างงี้ตามธรรมดาเราเล่นสวนอาหารทหารหญิง
โอ้โหอยู่ตรงไหนเนี่ย
เราดอนเมืองเลย
ดอนเมือง
โอ้โห
นะฮะไรพิกเจอร์ดิจิตอลไรพิกเจอร์แล้วก็กรุงธนคอมเพล็กซ์นะครับแล้วก็
ครับ
PM
วิดีโอ and CD
Video and CD นะครับเฮียฮงของเราบริการทุกท่านเลยนะครับขอท่านมีความสุขขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับสวัสดี
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ